ยังไม่เคยเจอที่ไหนก็มาก่อนนะครับ พีระพัฒน์นี่วัย ยี่สิบเอ็ด ปีครับเพชรเมืองสวง ยี่สิบสี่ ปีเป็นรุ่นพี่ครับ
อ่ะนี่ครับวันนี้ขอบคุณนะครับผู้ใหญ่ใจดีของเราครับคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์ครับอมิง
นี่ โอ้โหนี่แหละครับในนามของ Toyota K Motor นะครับ ทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด สาขาเข้าสู่บริการทั้ง สิบเก้า แห่ง
ครับ
แล้วก็รับประกันคุณตั้ง แปด ปีรถผูตั้ง สี่ ปีนะโอ้โหยาวนานนะน้องบอล
ครับ
ศูนย์สองนะครับหกหกสอง หกห้าห้าห้าจาก K Motor สะดวกที่ไหนใกล้ที่ไหนเข้าศูนย์นั้นไปเลย
ครับโอ้
การบริการต้อนรับออกมาโอ้เหมือนกับรถใหม่ใหม่ใหม่แกะกล่องเลยว่างั้นเถอะ
ครับโอ้นึกถึงโตโยต้านึกถึงเคมอเตอร์นะครับคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์เนี่ยครับผู้ใหญ่ใจดีของเราครับคราวนี้ต้องขอบคุณด้วยนะครับกับคุณอดิเรกศรีประทักษ์ท่านประธานคณะกรรมการบริหารของบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนพร้อมด้วยท่านดรพงศ์วิเศษไพฑูรย์ครับประธานคณะกรรมการบริหารของบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนขอบพระคุณท่านพลโทอนันต์ศักดิ์รักษณะละไม้นะครับประธานที่ปรึกษาของเพชรยินดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่นจำกัด ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรภานุพงศ์ทิพยเสวตครับท่านอดีตนายกเทศมนตรีเมืองสระบุรีพร้อมด้วยเสียกับคุณศักดาพิมพ์สิรินาถนะครับและคุณประเสริฐหอธรรมรัตน์เนี่ยครับคณะที่ปรึกษาของเพชรยินดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่นจำกัดแล้วก็ที่สำคัญครับท่านนายสนามใจดีครับคุณอำนวยเกตบำรุงพร้อมด้วยท่านรองนายสนามครับพี่บอยคุณเพิ่มพูนทรัพย์เกตบำรุงครับต้องขอขอบพระคุณครับ
แล้วก็ ย้ำประชาสัมพันธ์กับแฟนหมัดมวยทั่วประเทศนะครับใครที่ยังไม่เคยเดินทางมารับชมที่สนามมวยรังสิตนี่ก็เรียนเชิญเลยนะครับ โดยเฉพาะวันอังคารนี่แหมสองรายการใหญ่เลยครับมวยมันสนั่นเมืองของเราครับเวลาสวยๆแบบนี้ครับ สิบแปดนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาแล้วก็ช่วงที่สองครับมวยเด็ดสังเวียนเดือดมาแล้วนะครับสัปดาห์หน้าประเดิมนัดแรกเลยครับอังคารที่ห้ากันยายนก็จัดโดยทีมงานเพชรยินดีของเราครับนำทีมโดยซุปเปอร์จีครับคุณจิรชัยวชิระรัตนวงศ์ครับอังคารหน้านัดใหญ่เลยนะครับก็ไม่ควรพลาดครับคู่นี้ก่อนนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์ครับพีระพัฒน์กับเพชรเมืองสวง
นี่แหละครับดูแลต่อเลยนี่แหละครับเอ้ามา น้ำเงินนะครับซ้ายเพชรเมืองสวงฝ่ายแดงพีระพัฒน์ขวา อ้าวแม่ ในฟอร์มสี่ไฟหลังนะครับชนะหารชนะเพชรน้ำหนึ่งแพ้เพชรไทยแลนด์แพ้สู้ศึกน้ำเงินเพชรเมืองสวงแพ้เพชรไทยแลนด์ชนะฉลามดำชนะแก่นแก้วแล้วก็ชนะเพชรสีทองนะครับนี่แหละคู่เอกวันนี้นะครับของมวยมันสนั่นเมืองนะครับต้องขอบคุณนะครับในนามของ ซี พี เจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนท่านดรพงศ์วิเศษไพฑูรย์นึกถึงโตโยต้าต้องโตโยต้าเคมอเตอร์นะครับศูนย์ สอง หก หก สอง หก ห้า ห้า ห้าจากเคมอเตอร์นะครับปลายยกที่หนึ่งไฟแดงนะครับ พีระพัฒน์น้ำเงินเพชรเมืองสวงอ้าวเอาอย่าอย่าลนลนเอาหมดยกก่อน
ครับวันพุธที่หกกันยายนมวยสากลระดับโลกก็คือเพชร ซี พี เอฟ ครับ
อ่า
ป้องกันแชมป์ ดับเบิลยู บี ซี เอเชียรุ่นแบนตัมเวทกับผู้ท้าชิงชาวเวียดนามครับ
อื
แล้วก็ยังมีมวยไทยระดับแบบ
ม
big name อีกหกคู่ครับอมิง
อ่าอ่าโอ้โห
แจ้งคู่มวยเลยครับมวยไทยประกอบรายการนะครับแบบเกรด
อ่าอ่า
เอ เลยครับเริ่มจากเจริญสุขบุญลานามวยไทยเจอกับเดชเพชรไฟเตอร์มวยไทยโอ้เจริญสุขเปิดบ้านเลยครับที่เชียงใหม่
อืม
แล้วยังมีนี่ครับยอดธงยอดธงสจโต้งปลาจีนครับเจอกับต้มยำกุ้งสสปกรณ์นะครับแล้วยังมีเพชรวันชัยวอสังประภัยเจอกับเหนือเพชรทีเด็ดเก้าเก้าเมโทสจโอพิษณุโลกเจอกับตีใหญ่ทีเด็ดเก้าเก้าแล้วก็เมืองลาวครับเมืองลาวเกียรติธงยศเจอกับสายเลือดไฟเตอร์มวยไทยแล้วก็อีกคู่หนึ่งครับมาเกรด เอ เหมือนกันนำเจริญนำเจริญบุญลนามวยไทยเจอกับภูผาต้าพันเปอร์เซ็นต์ครับ
อืม โอ้นอกจากมวยสากลนะ
ครับอมิง
แล้วก็มวยไทยด้วยในนามของเพชรดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่นนะ
ครับ ครับโอ้ชมฟรีนะครับชมฟรีนะครับนี่ครับ
อ่า โอ้ชมฟรีชมฟรี
ซี พี ซี พี เอฟนี่ครับ
วันที่วันที่วันที่
วันพุธพุธที่หกกันยายนพุธหน้านี่นะครับศึก ซี พี เอฟ มวยมันสลั่นโลกนะครับนัดบิ๊กเลยครับที่จังหวัดเชียงใหม่ชมฟรี True for You ถ่ายทอดสดเหมือนเดิมหกโมงเย็นเป็นต้นไปครับ
สัปดาห์หน้าของคอมวยอีกแล้วนะครับ ห้ามพลาดเลยครับ ผ่านไปนาทีครึ่งนะครับของยกที่สองคู่เอกนำรายการของเราครับ กรรมการอารานุชกลางสับมือให้ชกนะครับ พีระพัฒน์ก็ตามสไตล์แหละครับประเภทชวนทะเลาะอยู่แล้วครับเพชรเมืองสวงก็ยืนนิ่งๆครับรอที่จะบอมด้วยแข้งซ้าย แดงนี่ถือว่ามาชกในสายของเพชรยินดีประจำนะครับ ส่วนเพชรเมืองสวงก็มาชกในครอบครัวเพชรยินดีหลายไฟแล้วครับถือว่ามีความคุ้นชินกับสนามมวยนานาชาติรังสิตเป็นอย่างดีครับ
อ้าวนี่เลยครับยกสองครับ ฝ่ายแดงก็คือพีระพัฒน์น้ำเงินเพชรเมืองสวง วันนี้ต้องขอบคุณนะครับในนามของ ซี พี เจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนนะครับท่านดรพงศ์วิเศษไพฑูรย์แล้วก็นึกถึงโตโยต้านะครับต้องโตโยต้าเคมอเตอร์ศูนย์สองนะครับหกหกสอง หกห้าห้าห้าจากโตโยต้าเคมอเตอร์นะครับโดยคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์เอามาปลายยกแล้วนะครับปลายยกสองฝ่ายแดงวันนี้พีระพัฒน์น้ำเงินเพชรเมืองสวงนะครับชกในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์นะครับเอาขยับไปด้วยเอาพีระพัฒน์ติดไป เอาเพชรเมืองสวงซ้ายซ้ายซ้ายเอาหมัดหน้าแย่มาก่อนเอาพีระพัฒน์เข้าเอาโดนมาลูกนี้กว่าทีเดียวนะครับกว่าล้านนี่ เคเก้เลยทีเดียวอ้าวฝ่ายแดงนะครับ น้ำเงินเพชรเมืองสวงปลายยกอีกนิดนึงใกล้จะหมดยกที่สองเอาหมดยกก่อน
กระบะมิตซูบิชิไททันคุณณรงค์ว่องประเสริฐการบริษัททวินสเปเชียลจำกัดขอบคุณเต็นท์รถสวยจ่าเจตผู้จำหน่ายรถมือสองออกรถฟรีถูกและดีต้องรถสวยจ่าเจตศูนย์ แปด หก สาม ห้า ห้า เจ็ด แปด เก้า สามขอบคุณบริษัทชลบุรีอาร์ตมีเดียกรุ๊ปจำกัดรับออกแบบผลิตติดตั้งงานป้ายทุกชนิดงานรับเหมาก่อสร้างออกแบบภายในครบวงจรโทรไปที่ศูนย์ แปด หก ศูนย์ ตองสอง ตองแปดแต่ต้องขอบคุณนะครับน้ำจิ้มคุณภาพน้ำจิ้มดาบลันสารคามครับน้ำจิ้มรสเด็ดจิ้มกับอะไรก็อร่อยนะครับขอบพระคุณครับน้ำจิ้มดาบลันสารคามครับ
ยกนี้ยกสามคู่เอกนำรายการมวยมันสนั่นเมืองของเราโอ้โหศอกครับมาเข้าช้าไม่ได้นะครับพีระพัฒน์เอาต่อยหมัดเอ้ามีอาการเหมือนกันครับวงในวงในไล่แขนสอดแขนมัดไว้กรรมการอ่ะกรรมการแยกเลยเห็นตีไม่ได้ครับ
อ้าวมาดูนะครับฝ่ายแดงพีระพัฒน์น้ำเงินเพชรเมืองสวงพีระพัฒน์ยั่วแล้วยั่วแล้วกะเก็บกะเอาตัวแล้วกะกินตับแล้วนะครับเอาพีระพัฒน์ลุยเลยเพชรเมืองสวงล็อกเพชรเมืองสวงล็อกไว้ล็อกไว้ล็อกไว้เอาฟันโอ้โหซ้ายไป ซ้ายไปเอาพีระพัฒน์ต่อยลำตัวคู่นี้มีโอกาสนับน็อกนะครับเอาเพชรเมืองสวงแทงไป พีระพัฒน์ตัดมาแทงโอ้ เสียหลักไปด้วยกันครับ
โอ้โหนี่ครับคู่เอกของเรามวยมันสนั่นเมืองโปรโมเตอร์โบ๊ทโปรโมเตอร์โบ๊ทโอ้โห มานี่ครับมาผัดกันจู่โจมแล้วยังไงครับ ติดเชือกก่อนอาจารย์อรัญนุชกลางแกะดึงแยกออกมาก่อน
นี่แหละครับนี่แหละครับความสนั่นเมืองที่ทุกท่านต้องติดตามเลยครับทุกวันอังคารครับถีบไปก่อนครับเพชรเมืองสวง พีระพัฒน์ก็ชนอย่างนี้โอ้โหโดนดักแทงไปก่อนอ่ะกว่าจะถึงตัวต้องเป็นนักลงทุนครับผู้พิชิตความเจ็บปวดครับตัดเวทีเอายึกยักไม่ได้นะครับแข้งซ้ายเพชรเมืองสวงนี่แกออกนี่เอาขวาคืนไปครับ
มาต่อยได้เสียเลยนะครับฝ่ายแดงพีระพัฒน์น้ำเงินเพชรเมืองสวงใกล้ไปใกล้ไปเพชรเมืองสวงใกล้มาซ้ายนะน้ำเงินฝ่ายแดงพีระพัฒน์เอ้าอรัญนุกลางนะครับเป็นผู้ห้ามเอ้าเสียโบทจัดคู่มวยนี่ไม่ต้องห่วงเอ้า ลุ้นลุ้นซ้ายไปซ้ายไปสองดอกติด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 เพชรเมืองสวงเอ้าพีระพัฒน์พีระพัฒน์ขวามามาดิมาเลยมามาดวลแรกมาดวลมาเอ้าเพชรเมืองสวงซ้ายไปติด พีระพัฒน์ออกข้างนิดนึงออกข้างออกข้างเอาออกมาเพชรเมืองสวงถีบไปทีนึงมาถีบสุดเลยนะครับ
โอ้โหดูครับมาเดือดเดือดเดือดเดี๋ยวดูน่ะแดงอุบลน่ะแล้วเดี๋ยวดูน้ำเงินกาฬสินธุ์รุ่นพี่กาฬสินธุ์ซ้ายลากซ้ายมาโอ้โหดูครับโอ้สุดมันเลยครับคู่เอกของเราอ้าวนี่ครับขยับเดินเปิดเกมมานี่มวยเปิดเกมด้วยกันทั้งคู่ซ้ายซ้ายซ้าย อุบลอุบลขวาคืนไปครับ สุดมันเลยครับคู่นี้หมดยกที่สามพักแป๊บเดียวครับ ที่เชียงใหม่นะครับอ่ะอย่าลืมพุธที่หกกันยายนนี้ครับที่ตลาดมอสเปซอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ครับอ่ะแฟนๆไปเจอกันได้ครับ
ใกล้ๆมชเลยนะครับมาดูครับยกนี้ยกสี่คู่เอกนำรายการครับพีระพัฒน์มวยเด็ดเจ็ดแปดเก้ากับเพชรเมืองสวงก่อซอยตันอ้าวในตีได้ไหมถ้าตีไม่ได้กรรมการแยกทันทีครับ
อ้าวนี่แหละครับอย่าลืมว่านึกถึงโตโยต้านะครับต้องโตโยต้าเคมอเตอร์โดยคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์ศูนย์สองนะครับหกหกสอง หกห้าห้าห้าจากเคเอาแทงไป เพชรเมืองสวงนะครับน้ำเงินพีระพัฒน์ลุยไปมาต่อยได้เสียเลยนะครับพีระพัฒน์เอ้าเพชรเมืองสวง เอ้าซ้ายไปสองดอกถ้ากันอย่างเดียวไม่ได้เอ้าพีระพัฒน์มามาพลาดโอ้โหต่อยกัน ดุเดือดเลยนะครับแรงทุกดอกเลยทั้งพีระพัฒน์แล้วก็เพชรเมืองสวงครับ
นี่ครับแหมคู่คุณภาพ มาแดงทีมงานมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้านี่โอ้โหอัดฉีดนี่เต็มกราฟเลยครับส่วนน้ำเงินครับแหมลูกศิษย์ท่านสารวัตรหนึ่งท่านพันตำรวจโทธนศักดิ์ปัตตาเนครับนี่ท่านนี้ก็โอ้โหถือว่าเป็นนายตำรวจรักมวยอีกหนึ่งท่านเลยครับท่านสารวัตรหนึ่งโอ้โหดูครับอ่ะเพชรเมืองสวงซ้ายไป ดูครับโอ้มีอาวุธคอยสกัดตลอดเลยครับ
อ่าจุกจิกกวนใจเหลือเกินนะครับเพชรเมืองสวงฝีมือเร็วเลยครับอ้าวพีระพัฒน์ต้องอาศัยลูกหนักมากแกตั้งกำแพงคาไว้อีกครับพีระพัฒน์ช้าไม่ได้นะครับถ้าใจลอยคอยแฟนคิดช้านิดเดียวนี่เพชรเมืองสวงออกแบบนี้ครับ
อ้าวแม่ กระเปรียวนะครับเพชรเมืองสูงนี่กันละแม่ดูดิจุกจิกจุกจิกเดี๋ยวเดี๋ยวถีบเดี๋ยวหมัดอ้าวพีระพัฒน์ต้องชนมาแต่ว่าเข้าไปก็พอติดแล้วทำยากนะครับเพราะว่าแข็งแรงก็จริงแต่ว่าเหลี่ยมนะครับต้องยกให้เพชรเมืองสวง ซ้ายด้วยนะครับอรัญนุกลางสับชกดูดูซ้ายดิแม่ไม่รู้จะมาตีนไหนเอ้าถีบตีนหลังนี่ แก้ยากเหมือนกับฤทธิกรห้องภาพมิตรศิลป์ในอดีตเลยทีเดียวนะครับอ้าวนี่อ้าว ถีบไปถีบไปเหมือนกับเชนน้อยสองสี่พันอย่างเงี้ย นะมวยซ้ายแต่ถีบตีนหลังดีมากเลยอ่ะอ้าวขยับไปอีกอ้าวถีบอีกแล้วนะครับทางเพชรเมืองสวง พีระพัฒน์ยกนี้ออกทะเลเลยนะครับเข้าไม่เอาโดนลูกถีบอีก
โอ้ดูครับแม่เดี๋ยวแกออกซ้ายเดี๋ยวแกออกขวาตอนนี้พีระพัฒน์ยังหาตัวไม่เจอครับโอ้โหดู โอ้โหอะไรกันนี่อะไรกันนี่พีระพัฒน์เนี่ยแหละครับหาต้องเดินเร็วเดินดุต้องดุเหมือนออสเคโอหน่อยพีระพัฒน์
ต้องต่อยท้องต่อยหน้าต้องมีหมัดหน่อยครับโอ้โหยกสามมาใกล้เคียงมากนะครับโอ้แต่ว่ามายกนี้เพชรเมืองสวงแกโชว์เลยครับทั้งถีบทั้งเตะพีระพัฒน์ดูช้าลงไปนะครับอ้าวกำปั้นมาเตะเข้าไปที่หมัดขวาอีกครับ
โอ้ยดูยกนี้โชว์ดีเลยอ่ะน้ำเงินนะครับเพชรเมืองสวงโอ้ แม่ หมดยกที่สี่นะครับ อัดฉีดแดงเป็นล้านเลยครับเอา ไล่มาแล้วไล่มาไล่มาแม่บอก ดูดิเอาน้องบอล
อ้าวนี่ครับ เดี๋ยวดูครับเวลาเกือบเกือบสามนาทีและที่สำคัญครับแหมผลงานการจัดโปรโมเตอร์โบ๊ทนี่ อาจอาจจะนะครับแหมแฟนๆยังลุ้นอยู่ลุ้นอยู่ครับมาอัดฉีดนี่ แหมถ้าชนะมานี่เป็นเสียเลยครับเจ้าพีระพัฒน์เอ้าแต่ว่าตอนนี้โอ้เพชรเมืองสวงเก๋าเก๋า นี่ครับมาเผาเวลาไปเรื่อยเลยครับตอนนี้
อัดฉีดตอนนี้นี่ตัวเลขกลมๆหนึ่งล้านบาทให้กับพีระพัฒน์ครับพอดีเป๊ะเลยนะครับ อ่ะพลิกได้ไม่ได้กำปั้นมาถ้าพลิกได้นี่กลายเป็นไมเคิลคาบาฮานในแบบมวยไทยเลยไอ้หนูเงินล้านครับ โอ้แต่ว่าต้องต่อยอะครับแม่และเพชรเมืองสวงนี่เป็นประเภทไวด้วยครับพอได้เปรียบใครแล้วหาตัวแกเจอยากมากครับ
นี่เอาหมัดเดียวนะครับหมัดเดียว มาโอ้โหดูตีหลังแกถีบ ถีบดีมากเลยนะครับเพชรเมืองสวง ดูดิออกเป็นด้วย มายิ่งชกยิ่งยิ่งเก่งเออดูดิ พอในล็อกใต้ปีกเลยอ่ะโอ้ อนาคตใช้ได้เลยนะครับเพชรเมืองสวง กอซอยตันซ้ายด้วยนะมวยซ้ายนี่กันยาก ออกดีออกเร็วฉลาดนี่ดูดิ ออกนิดนึงถีบตีหลังนี่ดูดิมวยถีบตีหลังไม่ใช่ถีบง่ายๆนะครับ ที่เรียนไปตั้งแต่ที่ต้นแล้วนะครับเหมือนกับพวกในอดีตนะครับไม่ว่าจะเป็นเชนน้อยสอสิริพันธ์อีกหลายๆคนนะครับ นักมวยที่ติดถีบตีหลังแล้วนะคู่ต่อสู้นี่กันยากมากเลย
ครับโอ้โหดู ว่าเนี่ยครับโอ้โหนี่ปวดหัวเลยครับพีระพัฒน์อือหืออ่ะเรียนแจ้งย้ำเตือนกับแฟนๆเลยนะครับโอ้โหสัปดาห์หน้านี่สุดๆจริงๆครับสัปดาห์ของคนมวยนะครับวันอังคารมวยเด็ดสังเวียนเดือดกลับมาแล้วครับ ช่วงสองทุ่มครึ่งนะครับมวยเด็ดสังเวียนเดือดทีมงานมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าครับถัดมาอีกหนึ่งวันที่เชียงใหม่ครับศึก ซี พี เอฟ มวยมันสนั่นโลกครับ นอกจากมวยสากลระดับโลกแล้วครับยังมีอีกหกคู่ในแบบมวยไทยชั้นแนวหน้าครับที่สำคัญชมฟรีด้วยครับรับชมฟรีนะครับเพราะว่าเป็นการสนับสนุนจาก ซี พี แล้วก็ ซี พี เอฟ ประเทศไทยจำกัดนะครับศึก ซี พี เอฟ มวยมันสนั่นโลกแล้วก็ อย่าลืมครับสินค้าราคาพิเศษนะครับเป็นมหกรรมสินค้าราคาพิเศษนะครับช่วยค่าครองชีพพี่น้องชาวจังหวัดทางแถบภาคเหนือแล้วครับที่เชียงใหม่นะครับไปเจอกันได้นะครับนอกจากชมมวยสากลระดับโลกแล้วมวยไทยระดับแนวหน้าแล้วยังเลือกซื้อเลือกหาสินค้าราคาพิเศษของ ซี พี กันได้นะครับสัปดาห์หน้าวันพุธที่หกกันยายนที่เชียงใหม่ครับ
นี่แหละครับในนามของ ซี พี นะครับเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนหมดยกสุดท้ายนะครับ นี่แหละครับของคู่เอกมวยมันสนั่นเมืองนะครับเสียเนานะครับ แล้วก็ในเรื่องคู่มวยนี่ต้องเสียโบ๊ทนะครับ จัดให้แฟนได้ลุ้นได้วัดดวงกันตลอดเลยทีเดียวอารันลูกกลางนะครับดูใบแรกก่อน แล้วก็ใบที่สองข้ามมาใบสุดท้ายนะครับไม่มีปัญหานะครับตามภาพที่เห็นนะครับน้ำเงินนะครับน้ำเงินวันนี้นะครับเพชรเมืองสวงนะครับกอซอยตันชนะพีระพัฒน์มวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าไปอย่างม้วนเดียวร้อย